No fear, we are going skyward. We've just begun.
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ Jariya
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนทั้งเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาฝึกยืดกับ Jariya นะคะยินดีต้อนรับทุกคนเลย Jariya ได้ทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถคลิกดูได้ส่วนคลิปวันนี้ก็เช่นกันนะคะ Jariya ก็จะพาเพื่อนๆมา มายืด ไม่ใช่ยืดธรรมดานะคะแต่เป็นการยืดขาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาไม่ว่าจะเป็นยืดตรงกลางจะยืดข้างๆหรือจะยืดข้างหลัง ซึ่งผลพลอยได้จากการฝึกนะคะไม่ใช่แค่ตัวอ่อนอย่างเดียวแต่ยังสุขภาพดีและป้องกันการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆและที่สำคัญยังเป็นการเพิ่มเสน่ห์และเป็นความสามารถเฉพาะตัวอีกด้วยถ้าผลประโยชน์มากขนาดนี้เราจะรออะไรล่ะไปเริ่มฝึกเลยดีกว่า เริ่มด้วยการยืนตัวตรง แยกขาออกไปความกว้างเท่ากับหัวไหล่และก้มตัวลง เราจะค้างไว้สิบวิเริ่มค่ะจากนั้นก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้าเหยียดตรงเท้าขวาทำมุมสี่สิบห้าองศาก้มตัวลงขาทั้งสองข้างยืดตรงค้างไว้สิบวิเริ่มค่ะสลับข้างก้าวเท้าขวาไปด้านหน้าเท้าซ้ายทำมุมสี่สิบห้าองศาก้มตัวลงและค้างไว้สิบวิเริ่มค่ะ ท่าต่อไปเราจะย่อตัวลง ขาขวาตั้งฉาก ขาซ้ายเหยียดไปข้างหลัง เราจะค้างท่านี้ไว้สิบวิ เริ่มค่ะ เราสามารถเหยียดขาด้านในให้ต่ำลงไปได้ค่ะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยืด จากนั้นเราจะผลักเข่าขวาไปด้านข้าง เพื่อยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริง ค้างไว้สักพัก เราจะโน้มตัวไปด้านหน้า ใช้ศอกทั้งสองข้างรับน้ำหนัก และเราจะค้างไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ ยกสะโพกขึ้นมาค่ะ เราจะพับขาหลังซ้ายขึ้น โดยใช้มือซ้าย กดไว้ ค้างไว้สักสิบวิ เริ่มค่ะ จากนั้นดันสะโพกขึ้น เอนไปด้านหลัง เราจะนั่งอยู่บนส้นเท้า โดยที่ขาขวาเหยียดตรงไปด้านหน้า เราจะค้างท่านี้ไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ ดึงสะโพกขึ้นมา เราจะเปลี่ยนข้างบ้าง โดยที่ขาซ้ายตั้งฉาก ขาขวาเหยียดตรงไปด้านหลัง เราจะค้างท่านี้ไว้ สิบ วิ เริ่มพร้อมกันค่ะ จากนั้นเราจะผลักเข่าซ้ายไปด้านข้าง เพื่อยืดกล้ามเนื้อแฮมสตริงด้านในนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้า ใช้ศอกทั้งสองข้างรับน้ำหนัก เราจะค้างท่านี้ไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ ยกสะโพกขึ้นมา เราจะพับขาหลังขึ้น โดยใช้มือขวากดไว้ ค้างไว้สิบวิ เริ่มพร้อมกันค่ะ ปล่อยเท้าซ้ายค่ะ ดันสะโพกขึ้น เอนไปด้านหลัง ให้เรานั่งอยู่บนส้นเท้า ขาซ้ายเหยียดตรงไปด้านหน้า เราจะค้างท่านี้ไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ ท่าต่อไปเราจะนั่งหลังตรง ขาทั้งสองข้างเหยียดตรงไปด้านหน้า ยกขาซ้ายขึ้น โดยใช้แขนทั้งสองข้างจับที่ส้นเท้า แล้วเหยียดขาตรง ถ้ายังไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ เมื่อเริ่มฝึกเราจะใช้สายรัดอย่างนี้นะคะ ช่วยในการดึง โดยการพันสายรัดไว้ที่กลางฝ่าเท้า เหยียดขาตรง แล้วก็ยืดอย่างนี้ค่ะ เราจะค้างไว้ สิบห้า วิหลังต้องตรงด้วยนะคะเปลี่ยนข้างนะคะ เราจะยืดขาขวาบ้าง ใช้สายรัดพันไปที่กลางฝ่าเท้าเลยค่ะ หลังตรงแล้วก็ยืด สิบห้า วิค่ะปล่อยค่ะ ท่าต่อไปเราจะเหยียดขาขวาไปด้านหลัง ขาตรงนะคะ ขาซ้ายพับเข่า ตั้งฉากระนาบไปกับพื้น เราจะค้างท่านี้ไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะจากนั้นพับขาขวาหลังขึ้นมาค่ะ โดยใช้ข้อมือขวาจับไว้ เราจะค้างไว้ สิบ วิ เริ่มค่ะ เราจะปล่อยเท้าขวาลงนะคะ แล้วก็เอนตัวพับไปด้านหน้า เราจะอยู่ในท่านี้ สิบ วิค่ะ จากนั้นเราจะพลิกตัวกลับมาด้านหน้านะคะ ขาซ้ายยังคงพับไว้ค่ะ แล้วก็จับที่กลางฝ่าเท้าขาขวาและเหยียดตรง ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ใช้เชือกช่วยได้ ดูตามคลิปด้านล่างเลยค่ะ เราจะค้างไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ เข่าซ้ายยังพับอยู่ที่เดิม เราจะเหยียดขาขวาไปทางด้านซ้าย เหยียดตรง ใช้เชือกดึงนะคะ เราจะค้างไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ เราจะพับเข่าขวาไปข้างลำตัว และใช้ฝ่ามือกดลงให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ก้มศีรษะเล็กน้อย เราจะพักหายใจกันสักครู่ เราจะเปลี่ยนข้างบ้างนะคะ เหยียดขาซ้ายไปด้านหลัง พลิกตัวไปทางด้านขวา ขาขวาตั้งฉากระนาบไปกับพื้น เราจะค้างไว้ สิบห้า วิ ท่านี้เราอาจจะฝึก back bend ควบคู่กันไปด้วย โดยการเอนไปข้างหลังอย่างนี้ค่ะ จากนั้นเอนตัวไปด้านหน้า เราจะค้างไว้ สิบห้า วิยกขาซ้ายพับขึ้นค่ะ แล้วใช้มือจับไว้ค้างไว้สักสิบวิ ค่อยๆปล่อยขาลง พลิกตัวกลับมาทางด้านซ้าย เราจะยืดขาซ้ายบ้างนะคะ โดยใช้มือจับที่ ส้นเท้าค่ะ แล้วก็ยกขึ้นขาเหยียดตรง สำหรับคนที่เริ่มฝึกใหม่ เราจะใช้สายรัดช่วย โดยพันไว้ที่กลางฝ่าเท้า แล้วก็ยืดค้างไว้ สิบห้า วิค่ะ พับขาซ้ายกลับมาแล้วก็เหยียดไปอีกฝั่งตรงข้ามค่ะ เราจะค้างไว้ สิบห้า วิ เริ่มค่ะ จากนั้นพับขาซ้ายกลับไปไว้ข้างลำตัว ให้อยู่ในรูปสามเหลี่ยม ก้มศีรษะลงนิดหน่อย แล้วพักหายใจสักครู่ค่ะ ท่าต่อไปนี้เป็นไฮไลท์ของการฝึกเลย คือการฝึกฉีกขา สำหรับผู้เริ่มฝึกนะคะ ครั้งแรกไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เราจะใช้อุปกรณ์ช่วยอิฐบล็อกนะคะ สองอัน โดยจะวางไว้ข้างลำตัว อาทิตย์แรกเราอาจจะวางแนวตั้งนะคะ เราต้องเช็คความมั่นคงของอิฐด้วยนะคะ ถ้าแข็งแรงก็ทำได้ แต่ถ้าไม่แข็งแรงแบบพลาสติกก็ให้หลีกเลี่ยงท่านี้ค่ะ สัปดาห์ต่อไปเราจะวางแนวนอนค่ะ เราจะต้องเช็คความมั่นคงของบล็อกเสียก่อน ถ้ามั่นคงแล้วเราก็แยกขาขวาออกค่ะ แล้วก็ฝึกข้างซ้ายด้วยเพื่อความสมดุล เราจะทำอย่างนี้นะคะทั้งสัปดาห์ สัปดาห์ต่อไปนะคะ เราจะวางบล็อกลงอีกแนวหนึ่ง จะเริ่มต่ำลงเรื่อยๆ ฝึกฉีกด้านขวาก่อน ตามด้วยด้านซ้าย สัปดาห์ต่อไปเราจะลองวางบล็อกไว้ข้างใต้นะคะ เราจะใช้บล็อกเป็นตัว support ฝึกด้านซ้ายก่อนค่ะ แล้วก็ต้องฝึกด้านขวาด้วย เราจะฝึกแบบนี้ทั้งสัปดาห์หรือจนกว่าเราจะฉีกได้ระดับความสูงที่บล็อกนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของการส่งการบ้านนะคะ เราจะลองไม่ใช้อุปกรณ์ใดๆช่วย แล้วก็ฉีกลงไปเบาๆค่ะ ถ้ามั่นใจว่าได้แล้วก็ลงไปเลย ครั้งแรกอาจจะเจ็บตึงๆนิดหน่อยค่ะ ถ้ายังไหวเราก็สามารถฝึกแบ็คเบนควบคู่กันไปด้วย ในกรณีที่เราฝึกฉีกขาได้แล้วนะคะ เราสามารถลองพับขาหลังขึ้นมา เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในอีกระดับหนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะฝึกฉีกขาอีกด้านหนึ่งนะคะ เป็นด้านซ้ายบ้าง ถ้าเราฉีกขาคล่องแล้ว โดยที่ไม่เกิดความเจ็บหรือความตรึงนะคะ เราก็สามารถยกขาขึ้นมาได้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยืดให้ไปอีกระดับหนึ่ง ค่อยๆปล่อยขาลงนะคะ เพื่อนๆที่ฝึกมาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ความพยายามและความอดทนสูงมากทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ไม่ยากเลยใช่ไหม ซึ่งคนที่เขาเล่นโยคะเก่งๆ ทุกคนเขาผ่านจุดเริ่มต้นกันมาแล้วทั้งนั้น ข้อดีของโยคะนะคะ ไม่มีใครเก่งกว่าใคร ทุกท่วงท่าสามารถพัฒนาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เราเลเวลต่างกันนะคะ ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน และความพร้อมของร่างกาย แต่ละบุคคล สู้ๆนะคะเพื่อนๆ เราจะสวยหุ่นดีและสุขภาพดีไปด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆอยากให้จริยาสอนท่าไหนเป็นพิเศษสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย
No No fear, we are going skyward. We've just begun.